สวัสดีครับ วันนี้มีความคิดเห็นของแฟนอีสปอร์ตเกาหลีใต้และเวียดนาม ไทยคว้าแชมป์โลก เอฟ เอ Pro Champions Cup สองพันยี่สิบห้า คีนธีเดชทรงสายสกุลหรือ TD Keane นักกีฬาอีสปอร์ตทีมชาติไทย pro player ฟีฟ่าออนไลน์ เจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมคนแรกในประวัติศาสตร์กีฬาอีสปอร์ตไทย คว้าแชมป์โลกอีสปอร์ตเกม อี เอ Sports FC ออนไลน์ รายการ FC Pro Champions Cup สองพันยี่สิบห้า ณ กรุงปักกิ่งประเทศจีน โดยรอบรองชนะเลิศ TD Keane ชนะนักกีฬาจีนผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับนักกีฬาเกาหลีใต้ เกมการแข่งขันสนุกคู่คี่สุดมันแต่ TD Keane ทำได้ดีกว่าเฉือนชนะ สี่ต่อสาม เกม คว้าแชมป์โลกเป็นสมัยที่สองพร้อมรับเงินรางวัล สามล้านห้าแสนบาท แถมยังคว้ารางวัล Lord of Solo อีกหนึ่งรางวัลรับเงินรางวัล สามหมื่นสองพัน บาท รวมเงินรางวัลทั้งหมด สามล้านห้าแสนสามหมื่นสองพัน บาท สำหรับกีฬาอีสปอร์ตไทยในแง่ของรายได้จากเงินรางวัลการแข่งขัน นักกีฬาอีสปอร์ตไทยถือว่าอยู่ในระดับสูงของโลก โดยข้อมูลล่าสุดในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ระบุว่า นักกีฬาอีสปอร์ตไทยกวาดเงินรางวัลสะสมมากกว่า หนึ่งพันสิบสี่ ล้านบาท อี พี นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของแฟนอีสปอร์ตเกาหลีใต้และเวียดนาม ว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ ความคิดเห็นของแฟนอีสปอร์ตเกาหลีใต้ท่านแรกครับ ยอมรับว่านักกีฬาอีสปอร์ตไทยเล่นได้ดีมากในรายการนี้ การตัดสินใจเฉียบคมทุกจังหวะจนแฟนอีสปอร์ตเกาหลีใต้หลายคนต้องทึ่งในความสามารถ แต่เราจะกลับมาแก้มือและแสดงให้เห็นว่าเกาหลีใต้ยังคงเป็นชาติแห่งอีสปอร์ตเกมตัวจริง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เกมการแข่งขันสนุกคู่คี่สุดมันแพ้ไปแบบเฉือนๆ สี่ต่อสาม เกมทำให้รู้ว่าเรากับไทยไม่ได้ห่างกันมากมีโอกาสชนะได้พอกัน มั่นใจว่าครั้งหน้าเกาหลีใต้จะเป็นฝ่ายชนะได้ชูถ้วยแชมป์โลกแน่นอนแล้วเจอกันใหม่นะไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เคารพในฝีมือของนักกีฬาอีสปอร์ตไทยที่แข็งแกร่งรอบด้าน แต่สงสัยทั้งที่เกาหลีใต้มีระบบการฝึกซ้อมที่แข็งแกร่งกว่าไทยทำไมถึงแพ้ได้ หวังว่าอนาคตเราจะกลับมายิ่งใหญ่อยู่เหนือไทยให้ได้อีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แม้ครั้งนี้จะแพ้แต่ความพ่ายแพ้ก็ขอให้เป็นแรงผลักดัน ให้นักกีฬาอีสปอร์ตเกาหลีใต้ใส่ให้เต็มที่มากกว่านี้ถ้าเจอไทยอีกครั้งในรายการต่อไป อย่าปล่อยให้โอกาสชนะหลุดมือไปทั้งที่มีโอกาสชนะเหมือนกับครั้งนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แน่นอนว่าความพ่ายแพ้ในวันนี้มันคือบทเรียนที่ล้ำค่าสำหรับนักกีฬาอีสปอร์ตเกาหลีใต้ ถ้าตราบใดที่ยังไม่หมดเวลาก็อย่าผ่อนเกมให้กับคู่แข่ง แก้ไขและพัฒนาชัยชนะของรายการต่อไปจะเป็นของเกาหลีใต้แน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ยินดีกับ TD Keane สุดยอดจริงทั้งการบุกการป้องกันและจิตใจที่แข็งแกร่ง แม้ว่าเกาหลีใต้จะพลาดแชมป์โลกแต่ก็อย่าท้อถอยจงมุ่งมั่นต่อไป จงจำเอาไว้เกาหลีใต้คือชาติที่เก่งในเรื่อง อีสปอร์ตทั้งพัฒนาและแข่งขันเชื่อว่าไทยจะอยู่เหนือเราได้อีกไม่นาน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แม้เกาหลีใต้จะมีประสบการณ์ในเวทีโลกมากกว่าและมี pro player ระดับตำนานมากมาย แต่ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้รู้ว่าเราพัฒนาช้าลงจนทำให้ไทยไล่มาตามทันแล้ว ขอให้นักกีฬาอีสปอร์ตเกาหลีใต้จงเอาความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นแรงผลักดันในการล้มไทยในครั้งต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ไม่เป็นไรถึงแม้จะพลาดแชมป์โลกแต่หัวใจของแฟนอีสปอร์ตเกาหลีใต้ทุกคนยังคงภาคภูมิใจและเชื่อมั่นว่าจะกลับมาแซงไทยได้แน่นอน ครั้งนี้แชมป์โลกอาจจะเป็นของไทยแต่ทุกคนรู้ดีว่าเกาหลีใต้ยังคงเป็นชาติมหาอำนาจอีสปอร์ตเกม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ยอมรับว่าวงการอีสปอร์ตไทยพัฒนาเร็วมากในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้ พวกเขาคว้าแชมป์โลกได้ทุกปีและขึ้นไปอยู่ในระดับสูงของโลกสำหรับเงินรางวัลรวม เกาหลีใต้คือชาติแรกๆที่พัฒนาวงการอีสปอร์ตเราจะต้องกลับมาเป็นที่หนึ่งให้ได้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า สถิติเงินรางวัลรวมของแต่ละชาติในการแข่งขันรายการระดับโลกนับตั้งแต่มีการแข่งขัน นักกีฬาอีสปอร์ตไทยกวาดเงินรางวัลสะสมมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งได้เพิ่มขึ้นทุกปี แต่นักกีฬาอีสปอร์ตเกาหลีใต้คงที่ทั้งที่ศักยภาพและทรัพยากรมีพร้อมกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอบคุณไทยที่ทำให้รู้ว่าเกาหลีใต้เหลือช่องว่างระหว่างไทยไม่มากแล้ว ดังนั้นอย่านิ่งเฉยต้องเร่งแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาอย่าปล่อยให้ไทยแซง เชื่อเถอะว่าวันหนึ่งเกาหลีใต้จะกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งอีสปอร์ตโลกอีกครั้ง ความคิดเห็นของแฟนอีสปอร์ตเวียดนามท่านแรกครับ ยินดีกับ TD Keane เก่งมากสมควรเป็นแชมป์โลกอย่างแท้จริงทั้งฝีมือและสมาธิไม่เคยตก แต่เวียดนามจะไม่หยุดพัฒนาเพื่อแซงไทยให้ได้ในอนาคตเพราะไม่อยากอยู่ใต้ร่มเงาของไทยอีกแล้ว คิดว่าอีกไม่เกินห้าปีเวียดนามต้องแซงไทยได้แน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ รอบก่อนรองชนะเลิศที่นักกีฬาเวียดนามแพ้ถือว่าเป็นบทเรียนที่ต้องจดจำและแก้ไขเพราะแพ้ง่ายเกินไป ครั้งต่อไปเราจะกลับมาแข็งแกร่งและจะไม่ยอมให้ไทยผ่านง่ายๆอีกแล้ว รายการต่อไปซีเกมที่ประเทศไทยต้องเหรียญทองเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แม้จะไปไม่ถึงฝั่งฝันแต่แฟนอีสปอร์ตเวียดนามก็ภาคภูมิใจในนักกีฬาของเราและพร้อมจะสนับสนุนเต็มที่ เพื่อก้าวขึ้นไปโค่นไทยให้ได้ในเวทีโลก ขอให้ไทยรออยู่ตรงนั้นอย่าเพิ่งลงมาเดี๋ยวเวียดนามจะขึ้นไปสอยให้ร่วงเอง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ คิดว่าที่นักกีฬาอีสปอร์ตไทยสร้างชื่อเสียงระดับโลกให้กับประเทศชาติด้วยการคว้าแชมป์โลกหลายครั้งและกวาดเงินรางวัลมากมายมหาศาล ก็เพราะได้รับแรงสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน ดังนั้นจึงอยากให้ภาครัฐและเอกชนเวียดนามสนับสนุนแบบไทยบ้าง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า อีสปอร์ต เป็นกีฬาที่ใช้เงินลงทุนและสนับสนุนน้อยเมื่อเทียบกับเงินรางวัลที่ได้ บางรายการได้เงินรางวัลมากกว่าแชมป์ลีกฟุตบอลเวียดนามซะอีก ตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันระดับโลกคิดว่าวงการอีสปอร์ตไทยน่าจะกวาดเงินรางวัลมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอให้จงอย่าคิดว่าการแพ้ไทยในรายการนี้เพราะเวียดนามสู้ไทยไม่ได้มันจะทำให้เกิดความท้อแท้ แต่ให้คิดว่าโชคชะตาไม่เข้าข้างและไทยโชคดีกว่าเท่านั้น เชื่อว่าอนาคตเวียดนามจะเป็นผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่งที่ไทยจะต้องไม่อยากเจอในทุกรายการ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ยอมรับว่า TD Keane เล่นได้ดีครบเครื่องเหมาะสมกับแชมป์โลก แต่ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่บ้างเพียงแต่ในรอบก่อนรองชนะเลิศนักกีฬาเวียดนามมองไม่เห็นเท่านั้น ถ้ามองเห็นคงจะได้เข้าชิงชนะเลิศและอาจจะคว้าแชมป์โลก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แน่นอนว่าไทยต้องมีประสบการณ์มากกว่าในเวทีระดับโลกเพราะเริ่มเล่นกีฬาอีสปอร์ตก่อนอย่างจริงจัง ดังนั้นเวียดนามต้องเร่งสร้างนักกีฬารุ่นใหม่เพื่อล้มไทยให้ได้ในอนาคต เพราะเชื่อว่าเวียดนามจะแซงไทยขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้แน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ วันนี้ถึงแม้ไทยจะเป็นที่หนึ่งคว้าแชมป์โลกแต่เวียดนามก็จะไม่หยุดฝันและจะไม่ลดละความพยายาม เป้าหมายในวันข้างหน้าเราต้องเอาถ้วยแชมป์โลกกลับมาเวียดนามให้ได้ และเพื่อก้าวสู่ความท้าทายซีเกมที่ประเทศไทยปลายปีนี้ต้องเหรียญทองเท่านั้น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ก่อนอื่นก็ต้องยอมรับในฝีมือของนักกีฬาไทยที่คว้าแชมป์โลกได้ แต่เวียดนามก็เชื่อมั่นในพลังของนักกีฬาตัวเองเช่นกันว่าจะสามารถคว้าเหรียญทองซีเกมได้ และจะพาเวียดนามขึ้นไปยืนอยู่เหนือไทยบนเวทีโลกได้ในอนาคต ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ความจริงศักยภาพของนักกีฬาอีสปอร์ตเวียดนามไม่ได้เป็นรองไทย แค่จังหวะของโชคชะตาไม่ได้นำพาพวกเขาให้เป็นแชมป์โลกในครั้งนี้มากกว่า เชื่อว่าเวียดนามจะต้องคว้าแชมป์โลกได้ไม่เกินห้าปีนี้แน่นอน ขอแค่มีความมุ่งมั่นให้มากกว่าเดิม นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของแฟนอีสปอร์ตเกาหลีใต้และเวียดนาม ไม่ได้เหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของแฟนอีสปอร์ตเกาหลีใต้และเวียดนามทั้งประเทศครับ